สบายดีทุกคนมาพบกันอีกแล้วกับส่องสาวใหม่เนาะ mm. มือนีสมวใหม่ออกมาหน้าเนาะทุกคนเพิ่งอันนี้คือทงไทยทงหน้าสมยเองเนาะคือเรื่องไม่อยู่อ่ะเฮ้าวันพักันไปกินข้าวเปียกแหละทุกคนเลยเนาะอยู่ดีๆแม่เพิ่นกระโาใหน้าออกมาหน้าด่วนมาสั่นเนาะ mm. กับบฮห้วบฮห้วเกิดยังขืนเนาะไม่แต่เพื่อนบอกว่าให้ออกมาไหวเนาะ mm. พอออกมาแล้วก็ ได้ความคือที่เห็นนี่แหละทุกคนเดี๋ยวสมัยสิพาไปเบิ่งเนาะพอมาถามเอื้อยแล้วเนาะเพิ่นบอาว่าเพิ่นห้ออกมาเบิง่งอันเพิ่นแทกดินหน้าว่าสันทุกคนสิปันกันเนะาะบอกว่า <c oughs> สิเห็ดอันใบตาดินว่าสานันเนาะก็เลยว่ะ <c oughs> หายมาหำพูน้ำกันเนาะหายมาเบิ่งน้ำกันมาหาพูน้ำกันเนาะ บรรยากาศทงไหายทงหน้าทุกคนเขาก็บอกเข้าใจคืกนนอกัาะนอาเป็นยัง,งังแม่เพิ่งเ้าตัดสินใจแบบว่าแบง่งแบ่งดินแบ่งยังหนาะทุกคนเนาะแต่ว่าพ่อได้พ่อได้เข้าใจเหตุผลของเพิ่นแล้ะกะ็สึอว่าเขาก็เข้าใจแจมแจงขึง้นเนาะทุกคนคือสมัยแต่กี้เนาะบางคนเพิ่ิเว้าว่าแบบว่าพอแม่อยังอยู่เนี่ยนะแล้วแ,แบ่งมูลแบ่งมั่งแบบผูบางคนบางคนเขาเจาก็กคิดแบบว่า คือการสาบ,สาบแซงพ่อแม่ยังประมาณนี้เนาะแต่กี่เพิ่นชิวาแบบนี้นะแต่ว่าปัจจุบันนี่มันมันบ่แม่นแล้วทุกคนเนาะมันเปลี่ยนไปร้ายเนาะยกปัจจุบันนี่เพิ่นเพิ่นบริขีแบบนั้นแล้วเพิ่นว่าเรื่องความสบายใจเนาะทุกคนว่าเรื่องความสบายใจแล้วก็เพื่อ่ให้มันุยง,งยากลูกล้านในภายหลังเนาะเพิ่นก็นเลยว่าทางขันเทึงเพิ่นสิลงมาเห็ดใบตาดินเพิ่นก็นเลยว่าให้ให้แบงกันเลยนะเนาะ พิ่นจึงบ่ยากกําลังอีหยังประมาณนี้แหละเพิ่นว่าเนาะเดี๋ยวถ้าเหแม่เฮาสิถามแม่อีกเทื่อนึงเนาะว่าเพิ่นรู้สึกได๋เพิ่นคิดได๋เพิ่นคิตัดสินใจแบบนี้นะเนาะเป็นจังได๋สมัยมื้อนี้เมื่อยเลาะตั้งแต่าดก็เฮาออกมาหน้านะ12:00นเนาะเลาะตั้งแต่12:00นพี่น้องเอ้ยจนปัจจุบันนี่จักโมงแล้วบมาเบิ่ง่ย เม็ดซีมุ้งกว่าเล้วไงหามุ้แต่ห,หึงเลยหามุ้ปลาแต่หึงเลยปัตนีนก็สิประมาณหกมุงยังนี่แหละทุกคนเอ้ยเลาอตั้งแต่สิบสองมงเนาะไปหาเลาอจดแจนะแจนนี่อ่ะกับเอือยก,เททกเนะ็เป็นผู้แท็กผู้ขาก็เห็ดนาทีเนาะเป็นผู้จดอันบันทึกเนาะบันซีที่ดินได้เนาะโอ้ยทุกคนเอ้ยเหนื่อยรนะ้ายเนาะแม่แมเว้นเน,เนเียน จะโทรหาเฮากระทันหันหันมาแทกดินแทกดอนเป็นยังเป็นยังขี้ต้องเผาเห็ดอันใบนะความสบายใจของลูกลุงเต่ามาถูกคนกูบางคนมันยงหย่าเมืันนาชำรุชำรานแล้วก็แบ่งปันกันคนแม่ย่งสีแจงแบ่งให้พอกับไตแล้วพอกับชีแจงแบ่งให้แล้วก็ให้เอาแต่ครึ่งนึง บะนี้อะไรมดบุญแม่อีกได้ช่ให้เห็ดอะไได้ดูว่าแม่ก็เลยว่าอิงตามแล้วแต่ในเพชรในได้จะมุ่เจ้าจะลวงชุดเห็ดชุดแดนลงกับแล้วแต่ลูกแต่เต่าสิคือเห็นกันว่าคนนั่นเบิ้งคนนี้บ่เบิ้งนั่นเบิ้งทุกคนลูกแต่ละคนเบิ้งทุกคน ครูบได้อยู่เบิงอยู่ในครอบครัวเชื่อนซ่านเขาก็อยูครอบเขา้าขั้วเขา้าเข้าก็เบ,บิงไหนความคบความกินกันเงินกันแร่อยู่เงินค้ามเงมีเป็นใจเป็นไใจภูทีบริยูครับแม่กระชงเงินชงค้ามฉันเชว่าร่วมแล้วกระจักถือใจภูบริยูชักบ่หากแต่ว่า เพื่อความสบายใจของแม่้อคุย่ยเนาะพี่น้องเนาะเพื่อความสบายใจของแม่เราเ้วก็ได้เนาะเพราะว่าคนนีก็ดแล้วเนาะแล้วแต่ลูกว่าสิตะแม่เห็ดกินบ่อยากจัดอยากปั่นให้ลูกเต่ามูถูกถูกทุกคนเห็มันถั่วมันเถิงขึ่นอาแล้เนาะทุกคนแม่นีิลงมาเห็ดแล้ะก่เพ่อนเพื่อได้กินเพื่อนนั่นไปของแม่นั้น แม่บุมีชีดอกบาดนี้นะเหมาะห้ลูกแล้วกันยังแบบว่ากันยังอยู่ยังกินลูกทุกคนกันยังเบิ่งแยังแย่งคือเกาอะไรพี่น้องแต่ว่าเเ็พื่อความสบายใจของเพิ่นนะนะแบบว่าทางขันทึงเพิ่นสิลงมาเห็ดใบตาดินใหม่เนาะเพิ่นสิลงมาเห็ดใบตาดินขอบทองก็เลยว่าแบบพ่อข้องเฮากับบุญยูแล้วนะเพิ่นก็เลยเหลือแต่แม่ผู้เดียวแล้วเพิ่นอยากเห็ดจัดแจงแบ่งปันให้ มันสะดวกสบายภายลังนะทุกคนแบบว่าเพื่อนกับเพื่อความสบายใจของไว้ไล่ายแน่เนาะ้องคลุกทุกคนแม่เมื่อวันแน่ตาความสบายใจของตัวคนเองน้ำเนาะอเลียงกันด้งดังลูกหลายคนหน้าเลื้ยงกันเอมันบเข่าไฟของไฟทุกคนเลยก็แม่นอยู่ดอกวานมีลูกหลายคนเพื่อนกับอ่ะอยากปั้นให้แต่ละคนให้ถวยเทิงอันนัเนาะก็เลยว่าเห็ด อียังห้มันเป็นรักเป็นฐานนาะพยายามลูกคนหนี่งเธอกินนั่งคนหนี่ขึ้นไปเทือนหนังเธอขึนนั่งคนหนั่นนี่แหละทุกคนด้วยสาเหตุที่แม่โทษน้ำสมัยมาด่วนเลยเนาะเพราะว่ามาเบิ่งกับไปจัดแจงน้ำกันท่านอะไรนาะไปเบิ่งน้ำกันแบบว่าแทกดินหายดินหน้ายังงนะเนาะสมัยกับบรยิยังดอกเนาะ เลยอ้าอ้มุดทุกๆทุกคนเนาะมีตั้งแต่อ่าทุกคนเมนผู้เห็นน้ำกันนะทุกคนเนาะเลยไอ้น้องแต่ละคนคือได้ไปเบิ่งไว้นน้ำกันเนาะกต่ถือว่าแท็กสำเร็จเนาะสำหรับมืาเนี่ยค่ะจันหามุ้งแรงทุกคนเลยตั้งแต่ที่ต้องมุ้งกังเว้นเนาะเหลาะหน้าจนคาร่าเนาะแท็กแจนั่นแล้วกัย่างแจนี่แท็กแจนี่แล้วก็ย่างแจนั่นเนาะ สามคนไอ้ยนอะสุพรรนจนว่าหัวปิ่นเนาะก็ถือว่าสําเร็จแล้วสําหรับการแทกเนาะอันนี้คือเหตุผลของแม่สมัยที่ว่าโท่เร่งให้มาดวนดวนัวน่นแหละทุกคนเลยเนะาะสรุปจากปากเพิินก็คือเพิน่นอยากเห็ดให้มันสะดวกสบายลูกล้านภายหลังเพื่อความสบายใจของเพิินเนะาะก็คือหูหูห<ๆ>กันนั่นแหละพอของสมัยกับบยูนําเพิินแล้วนอกกันเลยเพิน่นอยากเห็ดให้มันเป็นรักเป็นทานบอกง่ายง่ายคือเห็ด เพื่อเพื่อความสบายใจอะไรเนาะกับเห็นหลายๆหลายคนนะนะแบบมีบทเรียนผ่านมาเนาะบางคนกะมีปัญหาเหลืองปั้นไหาปั้นหน้ายังสารพัดนะเนาะทุกคนแม่สมัยก็เลยแบบว่าบ่อวยังห้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นเนาะก็เลยว่าอาจจะแจงซะตอนที่ยังยังแบบว่าแม่ยังมีชีวิตอยู่อ่าแม่ยังมีบุญอยู่เนาะเบาแล้วก็ได้ แบบเพิ่นโอยากให้ลูกร้านทกเทียงยังกันประมาณนี้นะทุกคนความขีดของมผู้เฒ่าเนาะกับบติอ่ะเพิ่นเห็ดแบบนี้อะอมเมนยังดอกทุกคนเลยกะดีไปอีกแบบหนึง่งเพราะว่าลูกร้านแต่ละคนกับสิบอะไรนี่แน่ว่าเนาะเพราะว่าผู้ใหญ่จัดแจงแบ่งปันนียังหายคักแนนะ่นะเนาะถูกฝ่ายกเห็นดีเนาะนไอ้นอ้หนองสมัยก็บคือผมมีไฟมีปัญหายังเนานะเห็นดีในกันมู่ถูกฝ่ายเนาะ เจ้าเนาะทุกคนสรุปก็คือเพื่อนบอกเพื่อนบอกแค่เนาะว่าผู้ใดสิว่าในไรเนาะเพราะว่าคนเตกี้นะเพื่อนจะคิดต่างกับชุมร์นี่เนาะทุกคนตะกี้นะทาว่าพ่อแม่ทาว่าพ่อแม่ยังอยู่เนาะข้าเจ้าสิบอนแบบปั้นมุ่นมั่งยังกับะมาณนีไะเนาะทุกคนเพราะว่าลายคนก็ว่าว่ามันคือการสาบแสงพ่อแม่เนาะพ่อแม่ยังอยู่จนทินอยู่กับพะกัญญาญมุ่นญาญมั่งแต่ปัจจุบันนี้เพื่อนคิดต่างแล้วเนาะปัจจุบันนี่ก็คือแบบ เผื่อเหตุเพื่อความสบายใจเนาะแล้วก็ง่ายสะดวกสบายต่อคนรุ่นล่างอีกเนะาะจังบริบาวากันยากนะทุกคนมันก<อ>็านยากมันก็บเรากันสบายสำลุสำลานมันก็บบริวารแหมอ,อีกอย่างหนึ่งเน<อ>าะอันนี้คือน่าใจแต่ก็เข้ากับบริวายาวมันมีนมนอะไรเด้งแหม่เนาะอันนี้ก็คือสาเหตุที่เพิ่นโทรน้ำสมัยเนาะกรบบริวเป็นย่างอีกเนาะแม่ก็สุขภาพแข็งแห้งดีแต่เพิ่นอยากเหตุเพื่อความสะดวกสบายใจเนาะ ทุกคนเ <laughs> จ้าเนาะทุกคนสรุปก็คือเพื่อนบอกเพื่อนบอกแค่เนาะว่าผู้ไดสิวาเน,นไรเนาะเพราะว่าคุณตะกี้นะเพื่อนจะคิดต่างกับซูมอือนี่เนาะทุกคนตะก,กี้นะทาว่าพ่อแบ่ทาว่าพ่อแม่ยังอยู่เนาะข้าเจ้าสิบอนแบบปั้นมุ่นมั่งยังกับระม่มาณนี้ไะเนาะทุกคนเพราะว่าลายคนก็นว่าว่ามันคือการสาบแสงพ่อแม่เนาะพ่อแม่ย,ยังอยู่จนทินอยู่กับพะกัญญาตุ่นมุ่น,นมั่งแต่ปัจจุบันนี้เพื่อนคิดต่างแล้วเนาะ ปัจจุบันนี่ก็คือแบบเพลินเหตุเพื่อความสบายใจเนาะแล้วก็ง่ายสะดวกสบายต่อคนรุ่นล่างอีกเนะาะจังบริวากันยากนะทุกคนบริว,วาก<น>ับานบรารยากมันกับบรากันสบายสำลูกสำลานมันกับบริวารแหมอีกอย่างหนึ่งเนาะววอันนี้คือมาใส่แล้วก็เข้ากับขขบริวารยาวมันมีไ,ได้เด้แนแหนเนาะอันนี้ก็คือสาเหตุที่เพคนโทน้วมสมัยเนาะกับบริวาเป็นย่างอีกเนาะแม่ก็สุขภาพแข็งแห้งดีแต่เพลินอยากเหตุเพื่อความสะดวกสบายใจเนาะ ทุกคนไปเลี้ยงงวอยู่ตลอดน, <c oughs> ดนั่นแหละแดดพ่นพ่นบนเขาหมดแล้วแน่เนาะลูกเต่าลูกล้านกับเข้าไปเวียกไปงานเขาเลยกับเบิ้งคาเขาอะไรแต่บูมันเหมือนคนเอง,องเราเบิ้งเพื่อ,เพ,อเพื่อลูกเมื่อถกคนเพื่อเพื่อล้าน,นพอแม่หันยังเห็ดได้ไปได้ยังเห็ดอยากไปอยากสอบยอยากหา เปล่าเห็ดไฮเห็ดหน้ากัเห็ดครบเห็ดกินห้าแนวครบแนวกินแกงเราใหม่หัวมันเขากินแม่ทุกคนเพราะว่าแม่ของสมัยเองกับบริเป็นย่างดอกน้อที่เพิ่นโทษดวนๆน่ะกัคือเผาให้มาเบิ่งนากันนี่แหละเนาะบางคนก็เห็นกับตกใจเนาะเอาเป็นยังคือว่าเรียกด่วนนี่ยังขนาดนั้นเนาะขนาดสมัยเองก็ยังตกใจเลยเนาะมิแต่บอกว่ามาไวไม่ไหวไม่ได้อ้โทษน้ำนาะทุกคนเออ เอาโทรศัพท์ของแม่โทรน้ำเนาะบอกว่าโทรมาเล่งสมัยแบบออกมาทอนมาไ,วไหว้แน่มาเบิ่งน,น้ำกันก็เดียวว่าเป็นยังเนาะจริงจริงก็เลยเป็นยังหลายทุกคนเหตุผลก็คือที่ว่าออกมาเนีนเยนาาา่ยแหละเนาะแล้วก็สาเหตุที่เบิ่์ปันป้นก็คือสมัยที่ว่าออไปเห็นอะไรเพื่อความสบายใจทุกคนแล้วเพื่อนก็บพิ่แค่อีกว่าถ้าบ้าน <โฆ S 1> ที่ว่าวลูกเต่าแบบว่าแซงพ่อแม่ยังจังนสันจังสี่เนาะมัน่จมื่อนี่เพื่อนคิดต่างแล้วทุกคนคือเต่าแล้วเนาะ บ่ผมก็ค้นนั่นผมก็ค้นหันเจ้ามืดบุญมืดคุ้นพอแม่อลไรจังมาให้ลูกหันลูกเตาลูกหันแบ่งกันแล้วมันมาทุกเทียงกันมึงได้หน่อยกู้ได้หลายมึงได้คี่หลายกู้ได้งามมาชานเนาะเพคนก็เลยว่าตัดปัญหาแต่ต้นล่มตัวคนเลเนาะบ่แค่อีกว่าไพสีหวานอะไรเนาะบ่แค่แล้วกินกับชิกินน้ำลูกหมนแล้วขันลูกล้านบ่คาเห็ดขันว่าเป็นของแม่ แม่กัเห็ดบ,บร่อกับบรอกินคือเกลืแม่เนาะแต่จะเป็นลูกจะเป็นร้านหเห็ดชาชีงามก็ได้เนาะทุกคนเราได้หูเห็ดคนชัดเจนกันแล้วเนาะนเป็นยังจึงหีบด่วนเนาะได้วาแนะน้ำน้ำลูกน้ำเต่าเห็ดแนวหนังเห็ดแนวนี้เห็นไฮเห็นทุกคนมากกวนี่จะไหมกับซีคอสจบคลิปไว้เพียงสักนีดก่อนเนาะทุกคน จังได้กาฝากที่ตามส่งสาวไม้ใน่เด้อเนาะยังเป็นส่งเปิดใหม่นะ่ได้กรฝากไว้ในอมปอ้อมใจเนาะฝากกดไหลกดแซ์สาวไม้ใน่เด้อเนาะพิดเลียวไปจนในคาทีวีโบยกันแหมยันมันเป็นแนวนั้นแารยังแบ่งให้ลูกวันนี้ด้วยความสะดวกสบายใจโบยังให้ลูกพนทุกเที่ยงกันในล่แบ่งปั้นกันแต่ลุกระเต่านะเคยเห็น เคยแบินี้งข่าวก็เคยเห็น,นแต่ก็บยยังไงกเป็นแน่นอนเต้นได้กะฝากติดตามส่องสมัยนันะ่นแหละเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้สมัยก็สิ้อราจบคลิปไวเพียงสามนิก,ก่อนเนาะเอาไว้พบกันคลิปหนาเนาะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้สมัยได้เห็นคลิปต่อไปเนะาะบาย